มาตรา 138 การพิพากษาตามยอม วรรคหนึ่ง เมื่อคู่ความตกลงกันหรือประนีประนอมยอมความกัน โดยไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ให้ศาลพิพากษาตามนั้น วรรคสอง ห้ามอุทธรณ์คำอุทธรณ์หรือความตามยอม เว้นแต่ อนุหนึ่ง มีการกล่าวอ้างว่าคู่ความฝ่ายหนึ่งฉ้อฉล อนุสอง มีการกล่าวอ้างว่าคำพิพากษาตามยอมละเมิดต่อกฎหมาย อนุสาม มีการกล่าวอ้างว่าคำพิพากษาไม่เป็นไปตามข้อตกลง 142 ห้ามพิพากษาเกินคำขอ เว้นแต่ อนุหนึ่ง คดีฟ้องขับไล่ให้บังคับถึงญาติและบริวารที่ไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษได้ อนุสอง โจทก์ฟ้องเรียกทรัพย์ทั้งหมด ศาลเห็นสมควรจึงให้แต่เพียงส่วนแบ่งก็ได้ อนุสาม โจทก์ฟ้องเรียกดอกเบี้ยถึงวันฟ้อง ศาลเห็นสมควร จะให้ชำระดอกเบี้ยจนถึงตามวันที่ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้ อนุสี่ โจทก์เรียกค่าเช่าถึงวันฟ้อง ศาลเห็นสมควร อนุห้า ศาลยกข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยขึ้นอ้างได้ อนุหก โจทก์ฟ้องเรียกเงินไม่ระบุอัตราดอกเบี้ย ศาลเห็นสมควร จะให้ไม่เกินอัตราร้อยละ 15ได้ มาตรา 143 ห้ามแก้ไขคำพิพากษาที่ได้อ่านแล้ว เว้นแต่จะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือข้อพลิกหลงเล็กน้อย